สวัสดีค่ะยายจันทร์ พาแซ่บกำลังเดินทาง ตอนนี้เดินทางจากปราจีนบุรีมาถึงขอนแก่นแล้วเด้อจากใกล้สิฮอดอุดรแล้ว ก็สิอัปเดตให้เบิ่งว่าจากขอนแก่นไป กี่กิโลจะถึงอุดรนะคะ เดินทางไปกับยายจันทร์ได้เลยค่ะ ถ่ายบรรยากาศ ถนนให้ดู ถนนกลางคืนก็จะมีแสงไฟแล้วก็มีไฟรถ เดินทางตั้งแต่เที่ยงออกจากปราจีนบุรี ตอนนี้ถึงขอนแก่นแล้วค่ะ ช่วงนี้ก็จะอยู่กับการเดินทาง เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เข้าโหมดปกติแล้วก็จะได้นั่งทำงานอยู่ที่บ้าน อาถ่ายคลิปแถวบ้าน ช่วงนี้ก็จะรับชมถนนหนทางไปก่อนนะคะ
จะถึงอุดรธานีแล้วเนี่ยไปก่อน
อุดรธานีตรงไป
Yes
เลี้ยวซ้ายไปชุมแพ
อุดรธานี เลี้ยวซ้ายเป็น
แพกาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ก็มีวนซ้ายอย่างนี้รอบ กาฬสินธุ์รอบสะพานนี้ ไปทางโน้นกาฬสินธุ์
จากขอนแก่นประมาณร้อยกว่าโลก็ถึงอุดรธานีค่ะ ดีวันนี้เดินทางไม่มีฝน เดินทางก็ถนนหนทางก็สะดวกดีรถก็ไม่เยอะ อ่าบอกไม่มีฝนลงเม็ดแล้วปล่อยๆ ช่วงนี้ก็จะเป็นฤดูฝน ฝนก็จะตกตามฤดูกาล ถนนไฟสวยงาม ช่วงกลางคืนเขาก็จะเปิดไฟ สองฟากทาง ตกแล้ว คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝนตกแล้ว
ตก